เฮ้ย ออกเลยเหรอ
ผมอยากเข้าแคลนพี่ต้องทำไหมครับ
สีม่วง สีม่วง โอ้โห สีแดง มาเดี๋ยวผมจะมาสุ่มนะครับ ผมจะเอาสีชมพูนะ ซึ่งมันจะบวกอัตราการยิงสองนะครับ เราจะหมดกันกี่เพชรครับสำหรับเอ
ดีครับ
เอ็น สีชมพูนะครั้งที่หนึ่งนะคนดูร้อยห้าสิบครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งถึงหนึ่ง วิกรับศพมาแล้วครับ
ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่
ผมอยากเข้าแคลนพี่
ครั้งที่ห้า
เกลือ พี่ฝั่งหนูขอสองพี่หนึ่งไหมเอาเปล่า
ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปด ครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบ เฮ้ย ออกเลยเหรอ
ผมอยากเข้าแคลนพี่ต้องทำไหมครับ
สีม่วง สีม่วง โอ้โห สีแดง สิบครั้งคนดู สิบครั้งเราได้ เราได้มาหนึ่งกระบอกกันนะ สิบครั้งอะ
แดง
ตอนนี้เราหมดไป หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชร คนดู สิบเอ็ด สิบเอ็ด อ่ะ สิบเอ็ด ครั้งนะ ประมาณ
รำตึงจัดเลยพี่
หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหก
สร้างห้องกับผมไหมครับ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็แลกเลยครับ สีม่วงที่เราต้องการนะครับ นี่คือสีนี้นะครับ อัตราการยิงสอง แม่นยำด้วย